สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ยูเวิลด์เรื่องเล่านะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับพรมแดนของประเทศบราซิล แล้วก็ป่าอเมซอนกันนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ พรมแดนระหว่างเมืองมาเนากับป่าอเมซอนนะครับ เมืองมาเนานะครับ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเมืองหนึ่งในประเทศบราซิลนะครับ บราซิลหรือว่าบราซิล ผมก็อ่านออกเสียงไม่ถูกนะครับ ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้กันด้วยนะครับ เป็นเมืองหลวงของรัฐโอนาซานัสอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ไปค้นหากันเอาเองนะครับ จุดยุทธศาสตร์ของเมืองนะครับ ก็จะตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำที่มาบรรจบกันนะครับ ชื่อแม่น้ำก็คือแม่น้ำเนโก แล้วก็แม่น้ำโซลิโมยนะครับ แม่น้ำโซลิโมย ฟังกันดีๆนะครับ อย่าฟังผิด ถือเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในรัฐโอนาซานัสนะครับ จากสถิติข้อมูลสถาบันทางภูมิศาสตร์ และสถิติของบราซิลนะครับทุกคน และก็เป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับทุกคน เมืองนี้นะครับตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศบราซิล ห่างจากเมืองหลวงมาบราซิเลียประมาณ 3,490 กิโลเมตรนะครับทุกคน โอ้โห อยากบอกว่ามันไกลมากนะครับ ไกลจากต่างจังหวัดมาที่กรุงเทพมหานครเราอีกนะครับทุกคน เมืองแห่งนี้นะครับทุกคน ใครไปเที่ยวบราซิลก็อย่าลืมนะครับ เขาบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ทุกคนลองไปค้นหาดูเอาเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องโยเวอร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับว่าตอนหน้าเราจะมาเล่าเกี่ยวกับอะไรเรื่องอะไร กดกระดิ่งไว้เลย Let's go บ๊ายบาย.